สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเมย่า ฉันคิดว่าฉันสวยที่สุดในที่นี้แล้วนะคะ แล้วก็เบื่อมากเลย ผู้ชายชอบมามองตลอด แต่มันทำยังไงได้ก็คนมันสวย ที่บ้านเกิดมาในครอบครัวที่มีตังค์ใช้ก็เลยดูอุดมสมบูรณ์ น่ารักสวยและรวยแบบนี้แหละค่ะ เบื่อจริงๆเลยเนาะชีวิตดีๆแบบเนี้ย
ไอ้มึงมึง
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จะมาเล่าให้ฟังเลยว่าชีวิตอันสวยหรูของเมย่านี่มันน่าอิจฉาสักแค่ไหนนะไปฟังกันเลย ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีผู้ชายมาตามจีบหลายต่อหลายคน คนนู้นก็แย่งจีบ คนนี้ก็แย่งจีบ แต่เราก็ลำบากใจเนาะ ทำยังไงได้ก็คนมันสวยตั้งแต่เด็กอ่ะ พอตอนมัธยมเดินเข้าโรงเรียนทีไรนะ ผู้ชายก็มองตามทุกทีเลย พอโตเป็นสาวขึ้นมาอีกนิดนึงช่วงวันวาเลนไทน์ก็รับดอกกุหลาบแทบไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียว เดี๋ยวคนนู้นก็เอามาให้ คนนี้ก็เอามาให้
เธอสวย
คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ ก็เห็นกันอยู่ขนาดเดินเข้ามาผู้ชายก็ยังมองตามกันเป็นแถวขนาดนี้เลยอะ ความฝันของหนูคือการเป็นครูค่ะ หนูอยากตามรอยพ่อกับแม่ ซึ่งท่านก็เป็นครูเหมือนกัน ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามวันจะถึงวันสอบบรรจุแล้ว มาถึงขั้นนี้ความฝันก็อยู่แค่เอื้อม มันก็ต้องสู้กันหน่อยละค่ะ อึ๊บ คนสวยและฉลาดอย่างฉัน ยังไงก็ต้องสอบบรรจุได้เป็นธรรมดา
นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับ
นักเรียนทุกคน วันนี้จะมีครูคนใหม่เข้ามาสอนที่โรงเรียนของพวกเราเป็นวันแรก
ครูครับครูผู้หญิงหรือครูผู้ชายครับ
อะไร ครูผู้หญิงสิ
สวยไหมครับครู
เดี๋ยวพวกเธอดูกันเอาเอง เชิญครับครูเมย่า
สวัสดีค่ะผอ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อเมย์นะคะ เรียกสั้นๆว่าเมย์อ่ะไหนทุกคนลองพูดตามครูสินะเมย์อ่ะ เมย์ อีกรอบเอเซนยังไม่ได้เมย์อ่ะ เมย์ โอเคดีมากค่ะตั้งแต่วันนี้นะคะ ครูจะมาเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนทุกๆคนนะคะเชิญผอค่ะ
ครูครับครูกินอะไรถึงสวยจัง
กินข้าวจ้า
ผมนึกว่าน้ำอ้อย
น้ำอ้อยเหรอจ้าไม่กินแต่ฉันชอบลำโอเคนะคะ
นักเรียนนักเรียนอย่าหัวเราะคุณครูคุณครูเขาหน้าหัวเราะตรงไหนเนี่ย
ขนาดมาวันแรกเด็กๆก็หัวเราะคิกคักมีความสุขกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นักเรียน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป <laughs> คุณครูเมย่าจะมาสอนพวกเธอขอให้พวกเธอตั้งใจเรียนจะได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ดีมาก
ขอบคุณค่ะผออย่าอมไหมคะ
มีแล้วผมมีแล้วในกระเป๋า
เชิญผอค่ะ
โอเค
ค่ะ
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาอะไรกันรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
จะรู้ได้ไงเพราะตารางสอนยังไม่ออก วันนี้เปิดเทอมมาแล้วเราจะมาเรียนกันวิชาดนตรี มีใครรู้จักเครื่องดนตรีอะไรบ้าง รู้จักไหมคะ รู้จัก
จักค่ะ
ยกตัวอย่างมาสักตัวอย่างหนึ่ง
กีตาร์ค่ะ
เฮ้ยโอเคเก่งมาก แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการไล่เสียงตัวโน้ต เก็บก่อนไหม ไปทำที่อื่นกันบ้านนะเก็บ เฮ้ยเย้เฮ้ยเก็บ Thank you ใครเคยไล่เสียงดนตรีบ้าง รู้ไหม มีอะไรบ้าง
เรมี
ฟา
ลาทีโด
อ่าทุกคนไล่ตามคุณครูนะคะ เริ่มแรกเลย โด
โด เรมี
ฟา
ลาที
โด อ่ามีใครเคยเรียนการเต้นลีลาศบ้าง รู้จักกันไหมรู้จักกันไหมลีลาศวันนี้เราจะมาสอนการเต้นลีลาศเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูก่อน ได้ยินเสียงเพลงกันไหมคะ นับตามไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่แปดถูกต้องค่ะ ค่ะค่ะ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคเดี๋ยวเราจะขออาสาสมัครหนึ่งคนขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะมาเต้นให้เพื่อนๆดูโอเคสลาวุธลุกเลย
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราพอเต้นเป็นใช่ไหม
ครับ
มามือมาเสร็จปุ๊บทุกคนดูนะคะอ่ะ หนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสาม หนึ่งจับคู่กับเพื่อนแล้วทำตามจังหวะที่ครูบอกนะคะอ่ะเริ่มเลย
สุขกันเถอะเรา
สามสี่
เศร้าไปทำไม
หนึ่งสองสาม
อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาวเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ
ทุกกาลกิริยา ถูกต้องอันนี้ล่ะ แปลว่า
เนื้อทรายก็คือตัวทราย
ไม่ใช่มันคือกวางชนิดหนึ่ง
คุณครูเมย่า ออกมาพบผมที่ด้านนอกหน่อยผมมีธุระสำคัญจะคุยกับคุณ
พอมีอะไรอะคะ
คุณครูเมย่า ดูนี่ ทำไมผลการสอบของนักเรียนห้องคุณถึงเป็นแบบนี้ นี่เด็กคุณไม่ตั้งใจเรียนหรือว่าคุณน่ะสอนไม่ดีฮะ
พอคะ อย่าอมไหมคะ
ผมมีแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ พอคะกิจกรรมมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนเหมือนกันนะคะ
กิจกรรม ทำให้เด็กสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ไหมถ้าผลการสอบออกมาเป็นแบบนี้เด็กก็จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้คุณจะทำอย่างไรคุณจะรับผิดชอบไหม ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคุณจะถูกย้ายโรงเรียน
ขอบคุณค่ะ
อืม
แต่พอคะ
อะไร
ขนจมูกเล็มไว้ด้วยนะคะ
ขนจมูกแค่ไว้กันเชื้อโรคแค่นั้นแหละ
นี่พวกเธอ ไม่สงสารครู เขาบ้างเหรอ เห็นไหมอะว่าครูเขาทุ่มเทเพื่อเราขนาดไหน มันถึงเวลาแล้วนะที่เราจะตอบแทนครูเขาบ้าง สู้ไหม สู้ไหม
สู้
สู้ ครูคะครูคะ
จ๋า
ช่วยติวหนังสือให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวครูติวให้นะ
หนูใกล้สอบแล้วหนูยังไม่พร้อมเลย
โอเคเดี๋ยวจัดให้วันไหนดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เลยก็ได้ค่ะตอนเย็นๆ
โอเคโอเคเดี๋ยวครูติวให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างเนี่ยติดอะไรกันบ้าง
ติดทัตตะครับ ติดรามครับ
ติดมนุษย์ค่ะ
ติดครูครับ
ติดแพทย์ค่ะ เภสัชค่ะ
บริหารครับ วิศวะครับ พยาบาลครับ
โอ้โหติดคณะดีๆกันทั้งนั้นเลยอะโอ้ยครูดีใจด้วยจริงๆพวกเธอสุดยอดมากอะมันปริ่มแบบคือมันแบบโอ้ยไม่รู้จะบรรยายยังไงมันปริ่มมากเลยน้ำตาครูแทบจะไหลอะทุกคนดีมากภูมิใจอะ
ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู